สวัสดีนะทุกคนมาพบกับช่องไอพุทธแนวเมื้อนี้ก็มาพบกับไอพุทอีกแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้เฮากระจะมาพาทุกคนกินตำตีนไก่นะทุกคนตำตีนไ ja. ก่นะทุกคนกเมื้อนี้ก็ออกมาเนาะสถานที่เนาะอันนี้ก็อยู่สวนของไอพุทเนาะทุกคนอันพอดีว่ามื้อนี้ก็ลมแห้งเป็นพิเศษเนาะว่าจะได้ยินเสียงบอกกับหูเนาะทุกคนเสียงอาจจะคอยแน่กับว่เป็นยังเนาะ ราะว่าลมแห้งร้ายมือนี่แตอยู่สวนของไอ้พุ่นเนี่ยเนี่ยไอ้เบิง้งนี่กัอยู่ท่ามกลางสวนเนาะทุกคนตอนนี้คือว่าแดดอ่อนขาๆแห้งแต่ว่าลมแห้งลมแห้งกลัวเนาะทุกคนกัเป็นอะไรทุกคนเป็นไดไรลมคือกันปะมึงส่งผมปิว้วปะล่ะเบิดคว่ำรอเลยลมหลายอา้าวเหยียดเนี่ <laughs> ลยลมพอดเบิดเลยคว่ำรอเนี่ย รอบรอบอยู่กับทรงผม,น,มน,ตตน,นะทุกคนจะมากินตําตีนไก่เนาะทุกคนอย่ามาตีนไก่เนาะเดี๋ยวเฮามาตากันเลยนะทุกคนเฮากับมีนี่นะทุกคนนี่ตีนไก่ของเฮานี่ตีนไก่จะมีนี้นำลูกซีนเฮากับมีนี่น้ำนะทุกคนมาคุงเนาะเฮากับพักมาเรียบร้อยเดี๋ยวเฮามาตำกันนะทุกคน มีมักเพชรนะทุกคนอ๋อหมักเพชรนี่เพชรแดงค่ะขนาดโา้โาหมักงหถูกว่า ใส่ไล้เสียบไลยได้ทุกคนใส่ไปโลดใส่ไปใส่ไปใส่ไปเสียบแสียบเสบน้ำตาลน้ก่อนตั้มแล้วเลยเนาะทุกคนเป่าชูวชิชิชิใส่หมึกนาวลงไปเนาะทุกคนใส่หมึกนาวลงไปเลย โอ้โ่าไ้ยินเสียงบอเนาะร่มกัแห้งแหงเนาะตอนนี้ล่มพัดอยู่มีมะกอกน้ำพายบอเคยเห็นมะกอกนี่มะกอกเด้อมะกอกใส่แจวให้แหละเดี๋ยวใส่มะกอกน้ำจักมหาหนึง่งที่ขาดบ่ได้อีกอย่างนึงก็กคือประแดกเนาะทุกคนใส่ลงไปเลยโอ้จุ๊บๆคงสึงหนาตึงตาแสบนัวแสบนัวแสบนัวสนับปลาไปนะ ใส่หมวกฮองลุกไปก่อนเนาะจัดเล็กหน่อยโอเคในหนึ่งข้อโอ้โหมันได้แตกกันนี้นะทุกคนตีนไก่กับลูกสี่น่องกับใส่จานมันน่าจะห่อลาดเอาเนาะทุกคนเดี๋ยวห่าลาดเอาเนาะทุกคน โอ้โหยิ่มไปสากเดี๋ยวมาซีมองโดูสากก็อือห uh ืม huh. อ uh ืห huh. เดกินละขั้นหัวเนี่ยเดีเ๋ยวเอาลาดลงเนาะอือหอ้ออโหยอือ huh. uh ื huh. uh huh. uh huh. เออนี่เป็นตระแสปัตนาทุกคนแยบเบทียมหอยเนาะปาดโอ้ปาดโอ้ยนีเป็นตระแสปัจนาใช่นี่ขออนุญาตใส่มือเนาะนี่ปาดโอ้ซีนจำเจำีวจะำหน้าไหอื <c> ้ <oughs>

ทุกคนเด้อะจำตีนไก่ยงนะีตีนไก่นะตีนไก่ไปตีนไปตีนแพ้ไปคือเกล็ดก,นนะกันเ่ยนาะกินไปเพลิหรือบะเหือกออกนี่ขัน้นหัวยั่งยุ่แยกเลยบะแมนบะบัวชาหัวแห่ะแต่ว่ามันคันข้าวหัวก็บเขาไง พี่น้องก็หลายๆเนาะบินไปบินมาอยู่มาเด้อทุกคนมาเด้อปีนไกายอ่ะเพราะนี่อ่ะใช้มือเนาะ เพะ่ันแช่ผลนะจำตีนได้หรือเขาหายดีค่ะมาเบิ่งกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เ้อะค่อยเะ จะหายเฮ็ดคลิปเกี่ยวกัำยังกับมินมาเด้อทุกคนหรือว่าอย่างฮาใส่ผ้าไปหลีนโบยังโบนะเกิดเหมือน,นมาไหร่เออมินเมื่อไหร่เด้อทุกคน ตีนคักๆตีนคักๆอืเผ็ดเดะลืมถือน้ำมากากวากินคนเลยลืมถือน้ำมาทุกคนฮาก็คิดออกมาลืมยังลืมยังละลืมถือน้ำมาสวนตายรอดว่อน ตายแทบันเนี่ยม,มากินตาอยู่สวนลืมที่ไหนมามจะเรินน้ำหัวก่อน ตีนไก่กับบริษตาเล็บเนาะทุกคนตีนไก่กับบริษตาเล็บเนาะกินทั้งเล็บหรือเป็นได้

ได้แทบไม่นาำ เนาะอืด <łość> ี๋ยวขอจบเพียงสำนีนะทุกคนขอขอไปหาหนำกินก่อนลืมซื้อหนำมาบ๊ายบาาลืมก็ไลก์ก็แชร์ก็ติดตามเด้ออ